มาเปิดประเด็นกันค่ะ ไม่ทนแล้วล่ะค่ะ อดีตบิ๊กหมู่บ้านเสื้อแดง ซัดปากหญิงหน่อย อย่าปกปิดประชาชน พร้อมเฉลยความจริง นักการเมืองคบคิดเปิดช่องรัฐประหารค่ะ จากกรณีที่ทางด้านของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทย ได้ออกมาพูดในเรื่องของการยึดอำนาจรัฐประหาร ในทำนองว่าเป็นอำนาจเผด็จการ ล่าสุดทางด้านของนายอานนท์แสนน่าน ผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดง อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทย ก็ได้ออกมาตอบกลับในประเด็นดังกล่าวของคุณหญิงสุดารัตน์ว่า ประชาชนไม่ทราบเรื่องการเมือง นักการเมืองมาพูดอะไรให้ฟังเราเองก็ฟังและเชื่อจนหมด จนภายหลังมาทราบถึงวาทกรรมหลอกลวงของนักการเมือง ตั้งแต่ยุคสมัยเก่าๆ จากปีพ.ศ. 2535 ถึง 2557 จึงต้องมีรัฐประหารถึง 3 ครั้งก็เพราะว่านักการเมืองฉ้อราษฎร์บังหลวง โกงกินบ้านเมือง ทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ ประชาชนได้รับความเดือดร้อน แล้วใครจะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ เพราะนักการเมืองบางคนก็เป็นเจ้าพ่อมาเฟีย สมคบคิดกับกลุ่มนายทุนโกงกิน จนพากันร่ำรวยมาถึงปัจจุบันนี้ นายอานนท์ยังได้กล่าวต่ออีกด้วยว่า นักการเมืองและกลุ่มนายทุนยังสมคบคิดกันโกงบ้านโกงเมืองอยู่ตลอด ทหารก็เลยต้องมาทำการรัฐประหาร อีกอย่างก็คือ อย่าเอาเงินที่โกงกินมาสนับสนุนม็อบกลุ่มต่างๆ เผาบ้านเผาเมืองกันทุกวัน จนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน และถ้าได้สังเกตจำนวนผู้ชุมนุมเริ่มลดน้อยลง เพราะประชาชนเขาตาสว่างและทราบดีอยู่แล้ว ว่าที่ผ่านมาของการเกิดรัฐประหารยึดอำนาจจากทหาร เพราะว่านักการเมืองทุจริตโกงกินค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ